สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพยายามเริ่ม episode แรกของช่องของเราชื่อว่าดูรู้ลองในบังกลาเทศธากา วันนี้เราอยู่ที่เป็นร้านเครื่องดื่มและอาหารชิคๆร้านหนึ่งอยู่ในใจกลางเมืองใจกลางกรุงธากาเลยนะฮะน้องน่ารักอยู่ดีก็มานั่งในตักน้องชื่ออะไรก็ไม่รู้มากเดี๋ยวจะดื่มโชว์รสชาติดีไม่จืดแม้จะไม่หวานเท่ามะพร้าวน้ำหอมบ้านเรานะแต่ก็อร่อยแต่ร้านนี้ก็บรรยากาศดีไม่แพ้กันนะฮะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นร้านที่สร้างอยู่บนชั้นบนสุดของตึกซึ่งตึกเนี่ยมีความสูงประมาณ สี่ห้า ชั้นแค่นั้นเองตึกที่นี่มันไม่มีตึกสูงมากขนาดนั้นเท่าไหร่นะอย่างร้านนี้ก็ดีเหมือนกันบรรยากาศดีมากคือเจ้าของร้านเนี่ยทำข้างบนเป็นเหมือนลักษณะเป็นสวนซึ่งมีต้นไม้อะไรเยอะแยะมากมายสวยงามมากนะฮะน้ำส้มคั้นเป็นน้ำส้มสดนะฮะแล้วก็มีอันนี้ก็สั่งมาลองได้เหมือนกันก็คือลัชชี่หรือลัชชี่นะสำเนียงคนบังกลาเทศจะเรียกว่าลัชชี่สำหรับอีกร้านที่เราพามาในวันนี้นะฮะเป็นร้านนั่งชิลชื่อว่า Bengal Boy นะเบงกอลก็คืออ่าวเบงกอลคือประเทศบังกลาเทศนะส่วนบอยเนี่ยภาษาเบงกาลีแปลว่าหนังสือมันก็คือเป็นลักษณะเป็นร้านหนังสือที่เราสามารถอ่านหนังสือได้ตามใจชอบนะฮะมีชั้นหนังสือวางให้เยอะแยะไปหมดเลยนะเป็นพันๆเล่มนะฮะหยิบอ่านได้ตามใจชอบแล้วก็สามารถสั่งกาแฟมาดื่มได้มีร้านขายชาร้านขายกาแฟอยู่ข้างบนและถ้าเกิดสนใจอยากได้หนังสือเล่มไหนไปอ่านเป็นพิเศษด้านในก็มีร้านขายหนังสือจริงจังสามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะฮะ